ได้จอดมอเตอร์ไซค์อุ้มน้องหมาไปอ่ะเอามาคืนนิรินนะคะ
ค่ะ
นิรินขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
คะ
เป็นไง
อืม
เป็นไงบ้างคะน้อง
บ้างลูก
อืมหนูรู้สึกเสียใจค่ะเพราะว่า
แม่คุณแม่เอาเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเอาไมค์
หนูดู
อ่ะ
เหน็บให้น้องหน่อยได้ไหมคะเออโอเคค่ะ
ค่ะ อ่ะ
เจ้าคือตอนนี้ไม่แน่ใจว่าเขาจะลักไปหรือว่าเปิ้ลเอาไปเลี้ยงก็เขาก็ไม่แน่ใจนะเจ้า เจ้า บ้างคะลูกสุนัขค่ะ
หนู หนูก็รู้สึกเสียใจค่ะเพราะว่าหนูเลี้ยงมันตั้งแต่เด็กแล้วเพราะว่าหนูซื้อหนูซื้อมาเพราะว่า
หนูเก็บเงินซื้อเองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่า ตอนแรกหนูก็อยากได้น้องหมาหนูก็เก็บเงินซื้อไปเรื่อยๆจนได้เลยค่ะ
อ๋อหนูเก็บเงินใช้เวลานานไหมคะลูก
อ่า ก็ช่วยแม่ช่วยพ่อแม่ทำงาน งานบ้านอะไรแบบนี้ค่ะก็
หนูจะได้เลี้ยงน้องหมาใช่ไหม
ใช่
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นหนูช่วยคุณแม่ทำอะไรบ้างคะถึงมาเก็บซื้อซื้อน้องหมาเราต้องเรียกพี่หมาหรือน้องหมา
น้องหมาเนาะ
น้องหมาค่ะ
หนูตั้งชื่อเองหรือเปล่าคะ
อืมช่วยคิดกันตั้งชื่อค่ะ
ตอนนี้มีน้องหมาอะไรหายไปบ้างลูก
น้องหมาชื่ออะไรหายไปคะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อซันนี่กับนูเทลล่าค่ะ
ชื่ออะไรนะคะ
ซันนี่ซันนี่กับนูเทลล่าค่ะ
ซัน
ซันนี่กับนูเทลล่า
ขอบคุณนะคะ ต้องขอหมาคืนได้ไหมคะเพราะหนูคิดถึงมากเลยค่ะ เพราะบ้านนี้เนี่ยเป็นบ้านที่หนูดูแลให้มันให้มันได้เล่นให้มันได้นอนค่ะ มีชื่อที่หนูติดเอาไว้ให้ด้วยค่ะ
ชื่อตรงไหนคะลูกให้นาดูหน่อยได้ไหมไหนอันไหนของซันนี่อันไหนของนูเทลล่า
ของ ซันนี่อันนี้ค่ะ
อ๋อซันนี่อันนูเทลล่า
นูเทลล่า
อ๋อ ค่ะโอเค
ค่ะน่าจะอยู่บริเวณ โซนนี้ค่ะ
ค่ะ
ที่ที่เขามาไล่จับแล้วก็อุ้ม
อ๋อค่ะ
อุ้มน้องไป ห่างจากบ้านไม่ไม่ไกลค่ะห่างจากร้านไม่ไกลเท่าไหร่
ประมาณร้อยเมตรนะคะที่เขาแบบที่น้องหมาวิ่งมาแถวนี้เนาะ
ค่ะ ที่เอาน้องหมาไปอ่ะ มองกล้องด้วยค่ะ
ถ้าถ้าพี่ที่เอาน้องหมาไปอะค่ะต้องขอบคุณด้วยนะคะเพราะว่า มันจะไม่ เกิดเหตุอะไรแบบนี้ค่ะถ้า ถ้าพี่ช่วยมันไว้ทันเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณค่ะแต่
น้องมัน
ต้องมาคืนหนูด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
อืม โอเคอีกนิดนึงค่ะนั่งค่ะ
ออกอยู่ข้างบนลูกเออเดี๋ยวมันถือเลยลูกอยู่บนห้องเราเพราะว่า
ว่าไม่รู้จะกลับเข้าบ้านยังไงและไม่ชินเส้นทางพอดีมีคนขับรถมาเจอก่อน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ยังโชคดีมากที่ไม่โดนรถชน
อืม เขาเราก็กลัวเขาจะ เราก็ไม่รู้ว่าคนที่เอา ค่ะอยากให้เล่าถึงเหตุการณ์ค่ะที่สุนัขของเราหายไปสองตัวแล้วก็มีการโพสต์ประกาศทางโซเชียลมันเป็นยังไงคะ
ค่ะ ก็ปกติหมานะหมาก็จะวิ่งเล่นบริเวณหน้าบ้านเนี่ยค่ะแต่ว่าพอวันนั้นอ่ะพวกเราอะออกไปซื้อกับข้าวตรงข้างหน้านี้เองถัดไปประมาณ เกือบหนึ่งกิโลเมตรเนี่ยค่ะแล้วก็ยังไงไม่รู้พอกลับมาก็หายไปกันหมดเราก็เลยมาไล่มาขอไล่ดูกล้องวงจรปิดร้านข้างๆเนี้ยค่ะบริเวณใกล้เคียงเนี้ยก็เลยได้พบว่ามีผู้ชายกับผู้หญิงได้อุ้ม ได้อุ้มน้องหมาไปกรณีนี้เราก็ยังดีใจอยู่ที่ว่าน้องไม่ไม่ได้โดนรถชนตายหรืออะไรนะคะก็แต่ว่าเขาอาจจะหาทางติดต่อกลับเพื่อที่จะมาคืนเราไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็เลยอยากจะวานขอแบบสื่อช่วยเป็นตัวกลางประสานให้เผื่อที่ว่าเขาได้เห็นได้เห็นคลิปได้เห็นสื่อแล้วเขาก็จะติดต่อนำน้องหมากลับมาคืนให้ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณที่ช่วยดูแลยังไงถ้าหากได้ได้เจอคลิปแล้วหรือว่าได้ยินตามสื่อต่างๆแล้วเงี้ยค่ะช่วยนำมามาคืนให้น้องด้วยนะคะสงสารน้องน้องเขา ร้องไห้หาทุกคืนเลยค่ะนี่ก็ไม่รู้จะทำยังไง
เราเลี้ยงมานานหรือยังคะ
ค่ะ เลี้ยงโอ้ตั้งแต่ประมาณเขาเดือนหนึ่งเลยอะค่ะเลี้ยงมาก็เลี้ยงเหมือนลูกเหมือนแบบเหมือนคนในบ้านคนหนึ่ง
หลังจากน้องหมาหาย อ้าวค่ะ
เปิดเลยลูกเปิดออกมาเลย
เปิดเลยค่ะหลัง
เปิดบ้านตรงนิ้วตรงกลมๆสิคะลูก
อ้าว
อ่าเปิดบ้านนี้ด้วยตรงกลมๆอ่า
โอ้ยตอนนี้เหลือแต่กรงเปล่าเลย
ค่ะ
หันหน้ามาทางนี้เลยค่ะ
หันหน้ามาหันหน้า
อ่า